ลักษณะห้องต้องห้ามนะครับสำหรับฮวงจุ้ยนะครับในการเลือกคอนโด หรือในกรณีคุณไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็ตามนะครับ แน่นอนนะครับ จุดนี้คือจุดสำคัญมากๆเลย ที่ถ้าเกิดใครนะครับ เช่าหรือแม้กระทั่งซื้อห้องนะครับ การอยู่ติดหรืออยู่ตรงข้ามนะครับ ประตูหนีไฟหรือทางเดินหนีไฟบันไดหนีไฟพวกนี้มักจะเป็นจุดที่ไม่ค่อยนิยมและไม่แนะนำครับ เพราะมันจะนำพาความปวดหัวมาให้นะครับ บางครั้งนะครับ ตามสถิติที่เจอมานะครับ บางคนก็คือมีคนกดนี้เล่นนะครับ หรือมีคนวิ่งอยู่บนบันไดหนีไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันมีทั้งแบบที่เป็นเหตุการณ์จริง และก็ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้มูลค่าห้องต่ำลงนะฮะรวมถึงพลังงานต่างๆ ก็จะไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง และที่สำคัญที่สุดคือจุดนี้ครับ คือฮูดฮูดนั่นเองฮูดถ้าอยู่ตรงข้ามนะครับ หรืออยู่ใกล้ห้องเรานะครับ บอกเลยว่ามันจะนำพาความปวดหัวมาให้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกห้อง ควรเลือกห้องที่มันห่างกับประตูหนีไฟ ทางหนีไฟนะครับ และรวมถึงฮูดดับเพลิงด้วยนะครับ แล้วบ้านคุณจะดีขึ้น หรือห้องคุณที่คุณได้มาจะทำราคาได้และอยู่เย็นเป็นสุขครับ